เป็นไงช่างอุ้ย
รถห้างก่อน
ทำไงต่อนี่
โมดิฟายรถใหม่ก่อนครับ
ซ่อมรถก่อนใช่ไหม
ครับ
อ๋อแสดงว่า วันนี้ก็ต้องยุติอีกแล้ว
ครับผม วินคันเดียวไม่ไหว ต้องวินคู่กลัวรถพังเดี๋ยวมันไม่คุ้ม
อืม น่าเสียดายเนาะกำลังจะขยับอยู่แล้ว มันหนักเกินไป คราวนั้นเราใช้เครนนะครับคราวนี้ ไม่มีเครนเนื่องจาก งบประมาณมันจำกัด แต่มันก็ขาดทุนไปแล้วล่ะครับ พูดถึง ค่าจ้าง เรามาชมกันต่อนะครับ หลังจากที่ดึงไม่ขึ้น ดึงขยับอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็รถวินก็เกิดขัดข้องครับ รถแมคโคร ไปแล้ว ออกไป ทำงาน นี่ครับตัวมัน
งอแล้ว
โอ
ไป้ได้อยู่ ถอดเนี่ยครับไปก่อน
บิดเลยบ่
มาไปก่อน
ไม่ได้เลย รอกูรอ
ถอด
ถอดถอด
ถอดตัวนี้ถอดออกมา
นี่ครับบิดเห็นได้ชัดเลยครับ
ต้องหาเหล็กมารองนี้ด้วย
ขึ้นมาถึง กินบ่
นี่รอยมันรอยมันถู
นี่
พรุ่งนี้ก็ต้องเอาเพลานะครับเพลาวินมา ใส่ใหม่เอาตัวใหม่มานะครับบิดเลย ไม่ขาด แต่บิด
จะเอายังไงดีจะดึงมาหน้าอย่างเดียวเลย
สลิงนี่ก็เริ่มที่จะ แตกแล้วครับ ดูสิครับ คันของป๋าเรืองเนี่ย ทดไปทั้งหมดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเส้นนะครับ นี่ชุดนี้ คันของช่างอุ้ยทดไปทั้งหมดสามเส้น ฝั่งนู้นสองเส้นครับ คุณปู่ช่วยดึง ยุติภารกิจวันที่ห้านะครับไม่สามารถดึงต่อได้ ห้าวันผ่านไป ว่าจะไม่มีวันที่หกมีวันที่หกจนได้ครับ
อะไรนอนแล้ว เนี่ย
เล็ก
กัดนี่ออกเลย
วันผมผม ตัดตีออกเลยนะ ปืนรวมหมด
ตั้งไว้
แรงน้อยค่อยๆดัน นี่ครับแตกเลยครับ
ระเบิดอยู่ขอนแก่นทีหนึ่งแล้ว <laughs> จะได้หาเปลี่ยนใหม่เลย
ระเบิดทีทีนึงแล้วป่ะป๋า
ฮะ
ระเบิดทีนึงแล้วป่ะ
เทือหนึ่งแล้วอยู่ขอนแก่น
ตัวนี้เลยป่ะ
ครับ เจอแมคโครอย่างหนักเลยเขาเล่นจนเละเลย
ช่างป๊อปครับทำการถอด
มึงมาเป่าให้กูใส่หน้ากูเลย ว่ากู กูยังว่าฟัง ไปลุง กูเลยเรียกว่า
กุหลาบดำ นับห้าไปแล้วนะครับ มีนับมีน็อก ห้าวันผ่านไปนับห้าแล้ว ช่างบอยครับสูบน้ำอยู่ด้านหลัง วันนี้แผนกสูบน้ำทั้งวันเลย
ผมยังเห็นงัดเลย
ฮะ
ผมยังเห็นงัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งอยู่นี่
งัดขึ้นนี่
ผมไม่ขาตั้งเต้า
วินมาวินมาวินมาแล้วติดตึ๊บ นะครับมันหนัก เดี๋ยวมันบิด มันบิดไปขัดกันครับ บอกเลยว่างานนี้ลงทุนเยอะ
ใช้เกียร์หนึ่ง
ค่าจ้างห้าหมื่นนี่หมดตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
อันนี้เกียร์ถอยเกียร์ถอยปิดสองทาง
ห้าหมื่นห้าพันห้าวันห้าวันผ่านไป
ที่สับตัวนี้เนี่ยสับตัวนี้เพราะอะไรเวลาเขาวิ่งมันเดินหน้า
เกียร์แตกสองลูกลูกละสองหมื่น
มันเดินหน้าด้วยไม่ได้เวลาเราวิ่งเนี่ยตัวเองอ่ะ
ตัวทด แตกไปสี่
คอนแก่น ใจว่า
นะครับประมาณสี่ห้า
ปุ๊บมันเดินหน้าได้
ตัวละสองพัน
ไปมาได้
สลิงขาด
เอา
สองชุด
เก็บบล็อกไปเลย
ชุดละหมื่น
บล็อกขึ้นรถเอาด้วยเลยเอาอันนี้ไปด้วยเลย เอา ดูนี่ไปนู่น
คาดไหม้ไปหนึ่งแผ่น
เอามาเรียงสายมาดันนี่ไปเนี่ยไปอยู่แล้ว
สองพันกว่าบาท
ไปอยู่แล้วแล้วก็ออกลากลาก
แรงไป
ไอ้นี่ก็
รอเขาบ่เนี่ย
มาประดับ
เก็บของครับ
รับนี่ด้วย ของรับด้วย รับทั้งหมด
ไหนบอกว่าจะไม่มีวันที่หก
ส่งมันจะขึ้นมือนี่ทักๆแล้วก็มันลุยลุยขึ้นมาเรียบร้อยเลยค่าพ่นอยู่เลย
เนาะ ถ้ายุดเราชะงักได้หรอถ้ายุดเราดึงต่อไหม
ติดพ่นติด
สังเกตเบิ่งเนาะ
ปกติติดเกียร์กูว่า
นั่นแหล้ว
ปกติก็ว่ามันจะขึ้นคักๆมันขึ้นมาแล้วป่านนี้ก็จะว่าเลี้ยวแล้วมัน
อืม
เอาด่างคิดน้ำกับพ่อแล้วนะ
ในใน ลองสกัดมาหน่อยนะสกัดนี่เข้าหน่อยหนึ่งมั้งเนี่ยห่างหน่อย
เก็บของครับ ฐานทัพเรือเรือประกายดาว ก่อนหน้านี้ นะครับก็มา มาตั้งฐานทัพอยู่ที่นี่ตอนที่ป๋าเกษมนะครับ เครนห้าสิบตันมาดึงเนี่ย วันหนึ่ง อยู่ที่นี่เลย รวมไปถึงทีมงานรถบินนะครับนี่ปีเปมีอะไร ฐานทัพเรือประกายดาวของผม หก ว่าห้า ชุดรถวินห้าวัน ชุดป๋าเกษมวันหนึ่งก็เป็นหกวันนะครับสำหรับฐานทัพเรือของผม
กัดตรงนี้เลยกัดได้ทางกัดได้
เก็บข้าวของครับ นี่เครื่องโทรนะครับ เครื่องโทรเครื่อง อติดต่อ Oppo เอ เจ็ดหนึ่ง ส่วนเครื่องนี้ก็คือเครื่องส่งสัญญาณครับ vivo เครื่องส่งสัญญาณ จะถูกปล่อยสัญญาณออกจากที่นี่เพื่ออัปโหลดคลิปให้พวกท่านได้ดูนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือร่มผมถุงมือกันแดด หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องใส่ถุงมือตลอดเวลาดูสิครับ ส่วนที่มันมันเป็นถุงมือแบบเปิดนิ้ว มันไหม้หมดแล้วครับเห็นไหม นี่ ขาวกับดำเห็นได้ชัดเจน
กูมันใจเจ้าของ
ดูงานมันได้ได้
เห็นงานจนลูกสิใหญ่ล่ะ
งานเมื่อวาน
อยู่ได้สามมือ
มันเป็นเจ้าวันที่
เห็นบ่กูไปแล้ว
ไปถอดเป็นเอสเอสมันจะปลอมไป
ช่างอุ้ยยิ้มเลย
แรงอ่อนล้า เป็นเบอร์สิบสี่แล้วเนาะรถไอ้ของไทยนะมันเครื่อง เอ็ม จี สามเนาะแองเป็นเบอร์ที่มาแล้ว เอา
ต้องคลายอีกเลย ต้องคลายดูก่อนนะครับ
เยอะมากระมัดระวัง ที่เขา เรื่องเรื่องเขาเรื่องพี่
ลองคลายดูก่อนนะ คลายแล้ว
แตงไปตั้งมึนหมดเลยมันหลอดมาเลยทำยังไง
มันเนาะ ลงพลัมให้ดูไปแล้ว
ความคิดนั่นนะ บึ๊บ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 
เบอร์สิบสามใหม่เนี่ยเฮ้ย
มันยังเบิบเบิบ มันยังเบิบเบิบ
กินมันเลยนะ
แถวนั้นน่ะมีวะ ในกล่องในหลังบ่อนั่น
กล้องข้าวเหนียวซึกมันแหละครับ
ฮะ
ซึกมันแล้วกล้องข้าวเหนียวจกดูหมด มาหลายมือ ข้าวเหนียวมืดถังเลยครับ
ถางปลาได้ไรหนึ่งพอดี
หามีหลายแล้วนี่
รถยุ่งเปี้ยแถว
นี่ตอนมาลกๆครับ ตอนนี้ สะอาดสะอ้านหมดแล้ว
ที่เวทเวทมาเมื่อกี้โอ้ยหันหลังมึงไปก่อนหรอก
คุณปงคุณปู่รถวงรถวินครับบาดเจ็บกันทั่วหน้าครับ
เราเวท เอาความ
งานนี้ ขวัญใจสะใภ้ชาวนานี่ก็ เจ็บหนัก เกียร์แตกสองลูก น้ำมันนี่กระจุยกระจายเลยครับตอนแตกทีแรก เสียงดังฟังชัด วันนี้หยุดนะครับตั้งแต่ หัววันเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ขัดข้องนี่ จบภารกิจแน่นอน แบตเตอรี่ครับถอดมา อันตรายครับ วันแรกที่ดึงนะครับ นี่กอง กองอากาศแตก
ยอดเอาพัดเต้นมาคลุมเลยเอ้ย
ท่อ ท่อแก้วแตก นะครับกระโดดขี่
จ้าง เอาพัดเต้นมาคลุม
กดกัน
บอเอาเต้นคลุมเครื่องก่อนฝนตกใส่อะไรเรียบร้อยเลยนะพลาด
ชนกันกับ คุณปู่คุณปู่นี่กระจกแตก ชนเข้านี่แหละครับ คุณปู่ คุณปู่คันนู้นคันแดง กระจกแตก กระจกแตกแล้วก็เพลาขาด นะครับ เพลาขาดถึงสองรอบ เพลาวิน แต่ว่าเป็นตัวเล็กครับ แก้ไขได้รวดเร็ว คันนี้มา มาวันนี้ แท่นนะครับ ฐานค้ำยันเนี่ย ฉีกเลยครับ <laughs> ช่างบุยบอกแต่ลากมาไม่เคยฉีก <laughs> เจอเรือลำนี้เข้าไปครับ โอ้โห
โอ้ก็ได้ของแถมหลายกันล่ะ
สาหัสสาหัส สาหัสแห้ง
สาหัสบ่ปะ
สาหัสแห้ง
สนับสนุนสภ.รัตนบุรี หมายถึงว่า
โอ้วาสนา
เมื่อมีเหตุนะครับ วอนั่นวอนี่ก็ เจ้าหน้าที่ก็จะประสานมาให้รถวินไป ไปดึงไปอะไรทำนองนี้นะครับ ทีมงานรถวิน คุมเต็นท์ครับป้องกันฝนตก แต่วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะครับ
มันอะตัวนี้นำ ตัวนี้งัดแล้วมันบุกตัว
ฟ้า
วันนี้ข้าพเจ้าเสร็จงานแล้ว
<laughs>
ข้าพเจ้าจะเมือบ้าน เพราะว่างานมันขึ้นโคกบ่ได้
ป๋านี่จบงานนี้ป๋าป๋าดังเลยป๋า
ดังเลย ดังเลย
ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคยังก็ป๋า
พักอ่า
พักยังเรา
คลองไทย
พรรคคลองไทยเออ นะครับ
อ่า
พักคลองไทยกับหมู่เฮานี่นะสิได้คลองไทย
ผู้ใดพญาประยุทธ์ได้เป็นหัวหน้าบ่
บ่
ผู้ใดเป็น
เขาเสงี่ยม
ก่อนอันนี้ไม่เคยกระดกแต่
โอ้
สุดยอดป๋าสุดยอด
เราบอกด้วยว่าทุกคนไม่มีปัญหาสำหรับผม
อืม
เรื่องการดำเนินการขอให้คุณได้รับการแต่งตั้งมาก่อนและมารับรองคุณก่อนหนึ่งร้อยหนึ่งคน
ลุงก็เสนอนโยบายไปเลยล่ะ
มี
ถ้าผมได้เป็นสสนี่
เขา
ผมจะใช้ผู้ใดเป็นหนี้บ่เกินสองล้านเลือกผมผม ยกเลิก
<laughs> ผมใจให้ติ
อันนั้นอย่าไปขวาง ถ้าผมได้เป็นรัฐบาลนะผมไม่กลัวดอก
เออ
เงินงบเกินพันเงินจังไรกูจะเกลี้ยง
เงินผมนี่ผมติดทุ่มให้เบิดเลย
พอมันพัง เท่านั้นเอง ถ้ามันพังแล้วรู้เลย
กูอยู่ได้มึงอยู่ได้ไผก็อยู่ได้
เออก็เข้าตัวเองแล้ว วันนั้นนะมดเท่าไรเราเฉพาะซื้อลูกปืนตีตับอ่ะ
วันนี้ทีมงานป๋าก็หายไปสองนะครับ วันนี้มาแค่หนึ่ง
ตายไปสองไม่ได้หาย
ฮะ
ตายไปสอง
ตายตายสองวะป๋า
ตายสอง
อันนี้ก็ตายสองเหมือนกัน
ช่วยบุญห้าบาท
ไอ้ล่ะเสียงหน่อยๆแอะแอะใส่ล่ะ
ไอ้นั่นเอาลูกปืนลูกปืนอ่ะ
ตายตายตายเออ
เอายกไปด้วยเลย
พัดยาโทปลา
นายแฮก
ยกไปเลย ยกไปจัน
มีเพื่อนเอาขนมไปรอไว้ที่ห้องแต่ไม่ได้กิน
ปลาทูครับเหลือแต่หัวครับ
มาถือเลยหัวไปหัวเอากลับบ้านไปกิน
<laughs> เอาไปกินอยู่บ้านต่อห้าวันแล้วไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือหัวปลาทูก็ยังดีป๋าบอก
มามือแรกใส่เงินพัน
<laughs>
มามือแรกใส่เงินพันเลยครับ
เอามาแรกควักแบงค์พันเลยเออ
มือนี่ใส่เงินครับ
ตอนนี้มีแต่เงินเหรียญกำไปกำมา
วันที่สองน่ะ
มือมือสองนี่ใส่ใบห้าร้อยครับ
เจอแต่ใครหำ
เออแบ่งแบ่งห้าร้อยแล้ว
เงินหมดกำไปกำมาเจอแต่ใครหำ
วัน
มือสามยังใส่ใบห้าร้อยอยู่ครับ
เออ ไหวเลย
ของมาหยอดนั่ง
วันที่
ไม่
ยิงมา
สี่
มือมือมือสามนี่ใส่แบงค์มือที่สี่มือที่สามนี่ใส่แบงค์ร้อยครับ
นี่ อาจารย์ไม่ยงมาถึงของมาหยอด
อ่าแบ่งร้อย
ครับ
มือสี่
มือที่สี่ใส่แบงค์ยี่สิบครับ
<laughs> แบ่งยี่สิบ มือนี้มือที่ห้า
ตอนนี้ก็จะเริ่มกู้เงินมาซ่อมรถเจ้าของ
สงสัยได้ทุบกระปุก ออมสิน <laughs>
ไม่มีปัญหาครับ ธุรกิจเนี่ยไม่ว่าอะไรมีได้มีเสีย
อ่า
อย่างต้องมีความเสี่ยง
เออ ทุกทุกอย่างต้องมีความเสี่ยงงานทุกอย่างต้องลงทุนทำอะไรไม่ลงทุนก็ไม่ใช่
ขาดทุนคือกำไรใช่ไหมป๋า
เออใช่ครับ
แต่จะบ่อยใช่ไหม
จะบ่อย
<laughs>
ถ้าบ่อยมากก็ขายเศษเหล็ก
วันนี้อาจจะเป็นการรับน้องก็ได้นี่ช่างป๊อปเพิ่งมาวันนี้
มันแก่สนามไว้นี่
ไม่เป็นไรมันมีได้มีเสียคำว่าแชมป์ไม่ใช่จะมีตลอดไป
เวลาเวลาได้เงินมีคนอยากทำรถวิน
เวลาเสียมาไม่มีใครอยากมองรถวิ่ง
เออ
มีแต่กูสิมีแต่กูเป็นคนซ้
<laughs>
ยามพังมาคือไม่
อาจารย์ สมกับมันขึ้นมาตั้งแต่น้ำนี่นะผมว่า ลวดเที่ยวจบแล้วผมกินหัวใกล้พี่เพิ่นว่าแล้ว
อืม อุตส่าห์ไปนั่งถ่าเชี่ยอย่างดีมาสิ
ก็มานะมาก็ลืมมาเนี่ยต้นมันนั่นน่าจะตัวนี้ขัดด้วยเนี่ย
ำบอกกูเนี่ยเหม็นนี่พอดี
อืม
หน้าตัวนี้ขัดด้วยเราก็ไปดูตัวนี้ดูตัวนี้ทำไมมันหนักแท้เนี่ยตัวนี้ขัดมันก็หนักแล้วมัน
เจ้าเราไม่สั่งเราพี่ มันมาแล้วก็บอกว่ามันมาแล้วบอกให้มันมาแล้วให้มันลามาไปเลยอย่ามาสั่งมันหยุดได้หยัง
อืม ครับ
มันอยู่ที่ไปไหนเนาะมันหลุด
อู้ตั้งแต่แรกคุณยังมาเว้าเถอะ
<laughs>
ไปไปอย่าเถียงกันผมมีประโยชน์หรอก
อาจารย์
ไปหากินเหล้าหน่อยสบายสบาย
ว่าเอ้ยเงินเหรียญอาจารย์มีแต่เงินเหรียญแล้วทีนี้
เอ อ
พี่ใส่เหรียญเลยครับ
<laughs>
เป็กหนึ่งเป็กสองสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรของพังเป็นธรรมชาติ
ไปเอา ไปนั่งกันพูดกันเลย
มีแต่ได้ไม่มีเสียมันจะเอาเงินไปไว้ใส่
เออ
ทุกวันไม่ต้องกลัวหรอกรีสอร์ท
นั่งนั่งเสีย
เอาไว้ขนาดไปแล้วมั้ง
ไม่มีหรอก
เอาออกมาแล้วเอาใส่กัน
เออไปแบ่งไปขึ้นรถข่อยน้ำแน่
ตก
ตาดิบ
มันจังค่อยสิบ่สะบัดเนี่ยมันถ่วงน้ำหนักแน่ มันทอกันได้ไหม
ไปเดี๋ยวพี่แล้วมัน ไปเว้ยนี่เราเนี่ยของเก้งเรา เออ
คุณปู่นอนนี่อีก หนึ่งคืนครับ
ซอยได้ได้นี่
เป็นฐานอย่างดี ถึงแม้จะวินไม่ได้ก็เป็นฐานอย่างดีครับ ดูร่องรอยถลายไป โอ้โห สุดยอดมาก อ่ะเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ